อันชีวิตคนเรา ก็เท่านี้เกิดมาทั้งที่มีวาสนาประกอบร่างจนได้ ร่างกายมา เป็นสัญญาถือกำเนิดเกิดเป็นคน ก็กำเนิดเกิดกายเป็นมนุษย์นับว่าดีที่สุดนะอย่าชะงนเราเกิดมาในโลกนี้มีหรือจน ก็เป็นคนครบถ้วน กระบวนความจงเลือกสรรสนใจ ในทางดีเป็นบารมีแก่ตนเองคนเกรงขามสร้างความดีเข้าไว้ น้ำใจงามคนจะตามคับจุนอบอุ่นใจ เมื่อเรามีเงินแล้วบุญไม่ทำเราจะเก็บเงินงำไว้ ชะไหนคือทำเสียและดีมีกำไร เพื่อจะได้เอาไปเป็นเพื่อนตน เมื่อเราดับชีวิตจิตวิญญาณคงจะได้พบพานต่อมรรคผล คอยอุปถัมภ์ค้ำจุน อยู่เบื้องบน ไม่ต้องหาบไม่ต้องขนติดตนไป แม้จะอยู่รวมอกในโลกมนุษย์ ก็แสนสุขจะเป็นสุขและสดใส ไม่มีทุกข์ไม่มีโศกและโรคภัยอายุก็จะได้ยั่งยืน นาน ให้อุตส่าห์รักษา อุโบสถ จะปรากฏโครงสร้าง ของสังขารความเกิดแก่เจ็บตายลงวายปราณคือไม่เป็นแก่นสารเลยนอสักคน ครั้นเมื่อเรามอดมวยด้วยโรคร้ายสิ่งที่จะช่วยได้คือกุศล ช่วยค้ำจุนหนุนเนื่อง จากเบื้องบน จะพาพ้นข้ามฝากจากโลกัน อันร่างกายตายเกิดเหมือนเชิดบุญ ทั้งบาปบุญหนุนนำตามประหารต้องอดรนทนทุกข์ท รานไม่เป็นแก่นสารเลยนตัวเรา เมื่อหมดลมหายใจ ลงวายปลานจะทิ้งไว้เพียงสังขารที่เปื่อยเน่าแล้วกองลุมสมไว้ เอาไฟเผา กระดูกเป็นขี้เถ้าเคล้าดินทรายช่างเป็นอนิจจังแสนสังเวช ต้องทนทุกข์ทรเรศเราทั้งหลายเกิดมาแล้วใครบ้างที่ไม่ตายเพราะร่างกายเรานี้ไม่จีลัง ให้อุตส่าห์เร่งสร้างทางกุศล จะพาตนสู่แห่งแสงสว่างเอาพระพุทธพระธรรม ช่วยนำทางข้ามถึงฝั่งนิพพาน กระนั้น แล